อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา วันนี้นำเสนอพระธรรมคำสอนของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ จากหนังสือยกใจให้พ้นตม ตอนที่ 5 เกิดตาย คนเราเกิดมา นินทาก็ดี สรรเสริญก็ดี อย่าไปรับเอามาหมกไว้ในใจ ปล่อยให้ผ่านไปเสีย ไม่มีสติ ไม่มีปัญญา ไม่มีความเพียร ก็ไม่มีความสำเร็จ ของเก่าซึ่งไม่จีรังยั่งยืน จะต้องผุเน่าเปื่อยไปในที่สุด มองดูท้องฟ้า เห็นดวงดาวเต็มไปหมด การเกิด การตาย ไม่รู้ว่าอีกเท่าไหร่ เกิดแล้วตาย เกิดแล้วตาย ผู้รู้ รักษาพระไตรสรณคมให้แน่นหนา ให้ตลอดชีวิต รักษากาย วาจา ใจให้บริสุทธิ์ อย่าลืมตัว เอาใจนี้แหละเป็นผู้รู้ ให้พิจารณากายใจนี้ให้รู้แจ้ง ใจเป็นตัวเหตุ เอาใจนี่แหละเป็นผู้เห็น เอาใจนี่แหละเป็นผู้ละ เป็นผู้วาง เอาใจนี่แหละเป็นผู้ถอน ถอนทุกสิ่งทุกอย่าง ถอนกิเลส ถอนอยู่ที่ใจนี่แหละ ละอยู่ที่ใจนี่แหละ เอาศีลนี่แหละนำออกให้หมด ศีล สติ ศีลคือการนำความชั่วออกจากกาย วาจา ใจของตน นำความผิดออกจากกาย จากใจของตน เป็นที่ตั้งของมรรค เป็นหนทางที่จะทำให้ความทุกข์ทั้งหลายสิ้นสุดไป เช่นเดียวกับสติ มีสติแล้วใจก็ผ่องใส เบิกบาน ไม่หลงไม่ลืม คิดอย่างไรขึ้นมันก็จะดับลงไป พร้อมกับความคิดขึ้น นึกขึ้น ตัวสติจึงสำคัญยิ่งนัก กามตัณหา เปรียบเหมือนแม่น้ำไหลไปสู่ทะเล ไม่รู้จักเต็มสักที อันนี้ฉันใด ความอยากของตัณหามันไม่พอ ต้องทำความพอจึงจะดี ตัดอดีตอนาคตลงให้หมด จิตดิ่งในปัจจุบัน รู้ในปัจจุบัน ละในปัจจุบัน ทำในปัจจุบัน แจ้งในปัจจุบัน กามนี้แหละเป็นบ่อกเกิดแห่งการฆ่ากันตาย ชิงดี ชิงเด่น กิเลสตัวเดียวทำให้เกิดการต่อสู้แย่งชิงกัน ความรักความชังจะบังเกิดขึ้นในจิตใจก็เพราะกาม การรู้แจ้งในกาม กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา เปรียบเหมือนแม่น้ำธารน้ำน้อยใหญ่ ไม่มีประมาณไหลลงสู่ทะเล ไม่มีที่เต็มฉันใด กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา เป็นแหล่งก่อทุกข์ ก่อความเดือดร้อนไม่มีที่สิ้นสุด การต่อสู้กามกิเลสเป็นสงครามอันยิ่งใหญ่ กามกิเลสนี้ร้ายนัก มันมาทุกทิศทุกทาง พิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงก็ถอนได้ ต่อไปนี้เป็นพระธรรมคำสอนของหลวงปู่หลุย จันทสาโร พระรัตนตรัย คำว่าพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ กำจัดภัยได้จริง หมายความว่า บางขณะจิตมีนิวรณ์คุ้มอยู่ในใจกายของเรา ให้ฟุ้งซ่านด้วยอารมณ์ต่างๆ บุคคลนั้นเมื่อไปฟังเทศน์ก็ดี สิ่งเหล่านั้นก็สงบไป สมาธิจิตสงบ สิ่งเหล่านั้นหายไป เกิดปีติสุข ดังนั้นจึงได้นามว่า พระรัตนตรัยกำจัดภัยได้จริง บุคคลใดทำบุญและทำบาป เป็นกรรมที่ติดตามตัวไป ดุจเงาติดตามตัว ดุจล้อเกวียนติดตามรอยโค ฉะนั้น พระพุทธศาสนา การนับถือพระพุทธศาสนาต้องเกิดอัศจรรย์ในดวงจิตอย่างใดอย่างหนึ่งเชียว จึงจะเลื่อมใสในศาสนาได้ทีเดียว หากคนใดไม่เห็นอัศจรรย์ของศาสนาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ถอยทีเดียว ไม่มีพยานในดวงจิต วางรากฐานในดวงจิตไม่ได้ พระอรหันต์มาจากไหน มาจากหัวใจของปุถุชน ราคะ โทสะ โมหะ ดอกบัวนะ มันมาจากโคลนตม มันผลิตออกจากโคลนตมเป็นลำ ความเพียร การทำความเพียรของเรา อย่าอ้างมื้ออ้างวัน อ้างเวลา ได้เวลาได้โอกาสเวลาไหนๆ ทำได้เรื่อยๆ ระหว่างที่มีชีวิตอยู่ ให้มีความวิริยะ ความเพียรพระโยคาวจรเจ้านั้น อดหลับอดนอนจึงได้มรรคได้ผล สมณะไม่สมควรให้อารมณ์ติดตาม ธรรมเป็นของไม่รอช้า ให้สำเร็จไปเดี๋ยวนี้ก่อนความตายที่จะมาถึง ธรรมเป็นของไม่เนิ่นช้า สมณะเพ่งทำความเพียรทั้งกลางวันและกลางคืน พุทโธ สำคัญว่าเราคนเดียวเกิดในโลก เจ็บคนเดียว แก่คนเดียว ตายคนเดียว เป็นจิตเปลี่ยว เมื่อเปลี่ยวแล้วน้อมเอาพระคุณของพระพุทธเจ้าขึ้นในดวงจิต พุทโธให้มาก พุทโธนี้ละเอียด จิตจะสงบ สงบแล้ววางพุทโธเสีย เอาสติรักษาความสงบให้มั่น จะเกิดสิ่งอัศจรรย์ สิ่งไม่รู้ก็รู้ขึ้นมาในดวงจิต ต่อไปนี้เป็นพระธรรมคำสอนของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล กาย ถึงจิตไม่สงบก็ไม่ควรให้มันออกไปไกล ใช้สติระลึกไปแต่ในกายนี้ ดูให้เห็น อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อสุภะสัญญา หาแก่นสารไม่ได้ เมื่อจิตมองเห็นชัดแล้ว จิตก็เกิดความสลดสังเวช เห็นนิพพิทาความหน่าย คือความเบื่อหน่ายในขันธ์ คลายกำหนัด ย่อมตัดอุปาทานขันธ์ คือความยึดมั่นในขันธ์ ได้เช่นเดียวกัน วิมุตติ การเริ่มต้นปฏิบัติวิปัสสนาภาวนานั้น จะเริ่มต้นด้วยวิธีไหนก็ได้ เพราะผลมันเป็นอันเดียวกันอยู่แล้ว ที่ท่านสอนแนวปฏิบัติไว้หลายแนวนั้น เพราะจริตของคนไม่เหมือนกัน จึงต้องมีวัตถุ สี แสง และคำสำหรับบริกรรม เช่น พุทโธ อรหัง เป็นต้น เพื่อหาจุดใดจุดหนึ่งให้จิตรวมอยู่ก่อน เมื่อจิตรวมสงบแล้ว คำบริกรรมนั้นก็หลุดหายไปเอง แล้วก็ถึงรอยเดียวกัน รสเดียวกัน มีวิมุตติคือความหลุดพ้นเป็นแก่น มีปัญญาเป็นยิ่ง อริยสัจแห่งชีวิต 1. จิตที่ส่งออกนอกเพื่อรับสนองอารมณ์ทั้งสิ้นเป็นสมุทัย 2. ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกแล้วหวั่นไหวเป็นทุกข์ 3. จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค 4. ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ พระวินัย เรื่องของพระวินัยนั้นให้ศึกษาอ่านตำรับตำราให้เข้าใจ ให้ถูกต้องทุกข้อมูล เพื่อปฏิบัติไม่ให้ผิด ส่วนธรรมะนั้น ถ้าอ่านมากก็จะมีวิตกวิจารมาก จึงไม่ต้องอ่านก็ได้ ขอให้ตั้งใจปฏิบัติเพียงอย่างเดียวก็พอ เรื่องธรรมดา ถ้ามัวสนใจอะไรกับสิ่งเหล่านี้ ธรรมดา แสงย่อมสว่าง ธรรมดา เสียงย่อมดัง หน้าที่ของมันเป็นเช่นนั้นเอง เราไม่ใส่ใจฟังเสียอย่างก็หมดเรื่อง จงทำตัวเราไม่ให้เป็นปฏิปักษ์กับสิ่งแวดล้อม เพราะมันมีอยู่อย่างนี้ เป็นอยู่อย่างนี้เอง เพียงแต่ทำความเข้าใจกับมันให้ถ่องแท้ ด้วยปัญญาอันลึกซึ้งเท่านั้นเอง โอกาส ทุกอย่างรวมอยู่ที่ความประพฤติ คือฤกษ์ดี ฤกษ์ร้าย โชคดี โชคร้าย เรื่องเคราะห์กรรม บาปบุญอะไรทั้งหมดนี้ ล้วนออกไปจากความประพฤติของมนุษย์ทั้งนั้น เมื่อมีโอกาส หากปล่อยโอกาสให้ผ่านไป เราจะหมดโอกาสพ้นทุกข์ได้ทันในชาตินี้ แล้วจะต้องหลงอยู่ในความเห็นผิดอีกนานแสนนาน เพื่อจะพบธรรมอันเดียวกันนี้ หลักธรรมที่แท้จริงนั้นคือจิต ให้กำหนดดูจิตให้เข้าใจจิตตัวเองให้ลึกซึ้ง เมื่อเข้าใจจิตตัวเองได้ลึกซึ้งแล้ว นั่นแหละได้แล้วซึ่งหลักธรรม กิเลสทั้งหมดเกิดรวมอยู่ที่จิต ให้เพ่งมองดูที่จิต อันไหนเกิดก่อน ให้ละอันนั้นก่อน ถ้ามีเวลาสำหรับหายใจ ก็ต้องมีเวลาสำหรับภาวนา ความโกรธไม่มีใครตัดให้ขาดได้หรอก มีแต่รู้ทัน เมื่อรู้ทันมันก็ดับไปเอง กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์